เราเริ่มมาที่ข่าวแรกกันเลยดีกว่านะครับ
ครับ
เยี่ยมเลยค่ะ
พวกเรานะครับข่าวนี้บอกเลยว่าเป็นข่าวที่ฟังแล้วต้องชื่นชม
อืม
หรอ
ฟังแล้วต้องอดยิ้มไม่ได้
อืม
ฟังแล้วคุณผู้ชมต้องมียิ้มมุมปาก
อ่ะเล่าสักทีเถอะอยากจะยิ้มแล้วเนี่ยโอ๊ยอะไรกันเนี่ย
เป็นเรื่องของหนุ่มไรเดอร์
เออ
เขาก็คือได้โทรก็คือมีคนสั่งอาหารเขาให้เขาเนี่ยไปส่งอาหาร
ค่ะ อืม
ครับ
เสร็จปุ๊บที่เขาต้องไปส่งเนี่ยเป็นทางเปลี่ยว
อุ๊ย
แล้วก็ที่เนี่ยถูกคนปล้นจี้บ่อยมาก
ค่ะ
เพราะว่า location อยู่ใต้สะพาน
อ๋อ ครับ
นะฮะแล้วเขาก็เล่าให้ฟังว่าวันที่มีคนสั่งอาหารเขาเนี่ยเขาก็บอกว่าพี่ขึ้นมารับของบนสะพานได้ไหม
อืม อืม
เขาบอกไม่ได้อยู่ใต้สะพานลงมาส่งกำลังตกปลาอยู่ ฉันนั่งตกปลาอยู่ริม
อ๋อ อ่า ก็ไม่รู้ว่าจะรีบเล่าทำไมถ้าเล่าต้องมาเบรกเราวันนี้ให้เล่า
อ่ะ เสร็จปุ๊บเอาไงดีเอาไงดีไม่กล้าไปส่งกลัว
เออ
เออ
แบบเป็นแผนวางแผนให้แบบไปส่งแล้วถูกดักปล้นนึกออกไหม
เออ
เออ
ทันใดนั้น
ยังไงสิ
ตำรวจมา
อ้าว
เฮ้ย
สอนอเขาเรียกว่าอะไรนะเขาเรียกว่าสายตรวจ
อา
อ๋อ
ถ้าสอนอมานี่มาทั้งโรงพัก
เยอะเกินไป
<laughs> สายตรวจมาสองนาย
อาจจะเยอะไป
อ๋อมา 2นาย
ค่ะ
ใช่เขาก็เลยเข้าไปเล่าให้ฟังว่า พี่คืออย่างนี้นะนี่เราฟังตำรวจฟังปุ๊บยอมไปส่งให้
อ๋อ
ยอมไปส่งให้หมายว่าไปเป็นเพื่อน
ไปเป็นเพื่อน
ผมว่าพี่ไปตำรวจก็ไปด้วยนะฮะ
คุ้มครองไปคุ้มครองดูแลโอ้โ
ถูกต้อง
โอ๊ยดีจัง
น่ารักมากเลย
ห
เลย
เรื่องนี้เนี่ยฮะ Facebook ของคุณกิตติสวัสดีเนี่ยเล่าให้ฟังเสร็จปุ๊บเขาก็ไปส่งจุดที่เราเล่าให้ฟังนั่นคืออยู่ที่ใต้สะพานเส้นเลียบด่วนจากประชาอุทิศออกไปเทียนทะเลเส้นนี้มืดมากอาเคยไป
อืม
เปลี่ยวมากอันนี้ไปดักอยู่แถวนั้นบ่อยมาก
ค่ะ คุณอาไปดักทำอะไรคะ
ไปดักพูดเล่น
อ๋อ
นะเปลี่ยวจริงๆเสร็จปุ๊บอย่างที่เราให้ฟังนะฮะว่าเอายังไงดีอะตังก็อยากได้
อืม
หน้าที่ก็ต้องทำมีคนสั่ง
เออ
สุดท้ายตำรวจก็มาช่วยก็เลยขอชื่นชมนะฮะตำรวจสองนายนี้นะฮะซึ่งเฟซบุ๊กขออภัยนะชื่อคุณเลยนะฮะ
คุณทิติ
คุณทิติ
คุณทิติเมื่อกี้อาบอกว่าอะไร
ทิติ
ขออภัยอ่านททหารเป็นกอไก่ แล้วเป็นลายมือใครเป็นลายมือฉันเองด้วย
ไม่เป็นไรคุณอาคุณลุงให้
ขอโทษ
มา
อภัย
ทีนะฮะก็เลยไปส่งอาหารที่นั่นนะครับระยะทางไม่ได้ใกล้ๆนะต้องชื่นชม
ยังไงสิ
ครับ
ระยะทาง10 กิโลเมตรนะครับ
โอ้โฮ้
โอ
ที่ตำรวจนะฮะเขาไปช่วยนะฮะวันนี้ก็เลยมีเรื่องราวดีๆแบบนี้มาฝากกันนะฮะมีเสียงตำรวจไหมฮะ มีไหมมีเสียงคุณ ทิติใช่ไหม
มีเสียงทั้งสองฝ่ายเลยลองฟังดูครับ
ไปฟังเสียงไปฟังเสียง
เล่าให้เขาฟังว่า พี่ครับเนี่ยผมจะไปส่งอาหารเนี่ยผมกลัวโดนปล้นผมทำยังไงดี พี่ตำรวจเขาก็เลยบอกว่า เดี๋ยวพี่พาไปน้องอะไรเงี้ยแล้วเขาก็ขี่ตามผมไปจนถึงที่ส่งอาหารนะครับ แล้วก็ผมก็ลงไปส่งเสร็จ แล้วเขาก็จอดรออยู่บนสะพานนะครับ ส่งเสร็จแล้วก็ ส่งเสร็จขึ้นมาเขาก็ถามบอกเรียบร้อยนะครับผมก็บอกเรียบร้อยครับ แล้วก็ขอบคุณครับว่า ก็จะให้ค่าน้ำมันเขาไปเขาก็ไม่รับเนี่ยครับประมาณนี้ครับ
รู้สึกไงบ้างอะที่โพสต์ไปเรารู้สึกชื่นชมเขาหรืออะไร
รู้สึกว่าชื่นชมนะครับ ชื่นชมในตัวตำรวจ เพราะทุกวันนี้ตำรวจเขา ล่าลบเยอะ ครับเดี๋ยวนี้ครับก็เลยโพสต์ให้คนว่าชื่นชมเราก็โพสต์เล่นๆเฉยๆในเฟซในกลุ่มแก๊ปอะไรเงี้ยครับแล้วก็หน้าเฟซตัวเองอะครับ
ตอนนั้นกำลังขับออกตรวจพื้นที่อยู่ตามปกติครับ ก็ขับไปก็ การตรวจก็จะเป็นประมาณขับไปเรื่อยๆช้าๆเพื่อดูเหตุป้องกันเหตุเงี้ยครับแล้วพอดีเห็นน้องเขามองแล้วว่าเขายึกๆแบบว่า เหมือนเขาอยากมีอะไรจะถามอย่างเงี้ยเราก็ขับช้าๆอยู่เขาก็ขับรถเข้ามาประกบข้าง แล้วพี่อาร์ตก็เลยบอกว่า โอเคงั้นเดี๋ยวขับนำเลยเดี๋ยวพี่ขับตามไปส่งเอง
อืม
น้องเขาก็จริงเหรอพี่ ก็บอกจริงปะไปขับนำไปเลยอะไรเงี้ยแล้วพวกผมก็ขับตามกันไป
แล้วเส้นทางตรงนั้นคือเปลี่ยวจริงไหมคะที่ไปกี่กิโลได้คะ
ก็ระยะทางจากที่เจอน้องแก๊ปนะ ก็ประมาณ10 กิโลได้
อ่า
ก็เปลี่ยวจริงครับเปลี่ยวจริง
อันนี้ก็เป็นนะฮะท่าน10ตำรวจโทเดชาธรอยู่ถาวรวิทย์นะฮะไม่แน่ใจว่าท่านนี้หรือเปล่า หน้าตาดีทีเดียว
หน้าตาดีทั้งไรเดอร์และตำรวจเลย
ใช่
<laughs> ทำยังไงดีล่ะ
นะฮะแล้วก็ต้องบอกว่า
อืม
มีน้ำใจงามมากเลยนะฮะแล้วก็อีกท่านหนึ่งก็10ตำรวจเอกชัยชนะสุวรรณเพชรนะฮะจากสน.ราชบุรณะคร
ครับ
เยั้น่ารักจังเลย
บ นี่ไง
ชื่นชม
อืม
ฟังแล้วก็ชื่นใจเนอะเป็นข่าวดีข่าวแรก
ครับใช่
ข่าวแหกโค้ง